ผมกูบอกว่าถิ่นกู
ไอ้บอล
ดูดิ กูเปิดด้วย
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจ
กูเปิดด้วย
พี่ถ้าปากมันแตกพ่อแม่มันจะว่าครับ
แล้วถ้าพี่แบบมีแผลกลับบ้านก็จะเป็นไรปะ
โอ้โหดู
เอาใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมจานทีมแล้วก็น้องๆของพี่เสืออีกแล้วคือคลิปที่แล้วเพิ่งอัดกันไปเมื่อกี้ใช่ไหมเพิ่งแกล้งไอ้นี่ไป
แกล้งจริง
คือตอนเนี้ยหลังจากอัดกันเสร็จทุกคนคือแบบเรากินข้าวกินอะไรเสร็จนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่เสือเนี่ยเขาเข้าไปคุยงานคุยเป็นชั่วโมงแล้วไม่รู้คุยกับใครคือแบบเข้าไปนานมากไม่สนใจแบบน้องๆเลยน้องๆมาเนี่ยดึกแล้วด้วยคือมาก็ไม่สนใจเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ น่าจะสำคัญนะพี่งาน
ใช่ก็วันนี้ผมก็มาอยู่กับน้องได้ประมาณ2วันแล้วนะครับทุกคนนะคือแบบเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกันใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องกันเลย <laughs> เอาแบบว่า
เดี๋ยวแกได้ยิน
โอเคก็ผมจะทำเป็นแบบว่าผมมาทะเลาะกับน้องเขาแบบเป็นเจ้าถิ่น แบบพี่แบบไม่แบบใช้แต่พวกเองเหลือหาเรื่องอะไรก็ได้ที่มาพูด
เออพวกเองเอาบ่น
แบบว่าแบบพี่มาบ้านผมเนี่ยพี่ไม่นับถือผมเลยอะไรเงี้ย
เออ
พี่ใช้แต่ผมเนี่ยแบบ
ถิ่นผมนะพี่อะไรประมาณเนี้ย
ระวังพี่เจ็บตัวนะพี่อะไรเงี้ย3-1นะพี่อะไรก็ว่า
เออ ใช่ให้อย่าขำนะเว้ยอย่าขำนะ
เดี๋ยวแบบ จะคำนะแบบจริงจังเลย 3-1เพราะพี่เสือแบบนี้แกโดนแกล้งแกจับพิรุธเก่ง
เออ ใช่เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องทิ้งไว้
ให้เต้ยแอบถ่ายแล้วก็เดี๋ยวเราก็แบบนั่งทำเสียงโวกเวกวายเลยแล้วให้เขาเข้ามาโอเคนะ
เออ โอเค
โอเคทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วครบ 30,000 ไลค์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทำอะไรพี่
ผมจะไป
จากครอบครัวฟ้า
ถ้าเอา ก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้ผมรู้จักไอ้นนทวัฒน์ทุกคนถ้าคลิปนี้ถึง 30,000 ไลค์ผมจะไปบุกบ้านไอ้นนทวัฒน์
เอ้ย นนทวัฒน์
ผมจะไปบุกบ้านไอ้นนทวัฒน์แบบไม่บอกไม่ใช่นนทวัฒน์
NT
NA
NT
NT โอ้จำผิดคน <laughs> ก็แบบอะไรนะเพลงดังๆนะ
อ๋อ
คือมันแสบมากไอเนี่ยคือมันเคยจะมาบ้านผมแล้วแม่ง
เออ
หลอกผมไปหมอชิด
มันเท มันเท
มันเทกูวันนี้กูเลยจะไปบ้าน <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ถึง 30,000 ไลค์นะทุกคนผมจะไปจริงแล้วเจอกันมาเดี๋ยวเราไปแกล้งทะเลาะกันเลยโอเคตั้งกล้องครับโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการเลยนะครับ
เอาไอ้พี่
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขอโทษ
พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะยิงเลยวะอะไรวะยิงเลยวะ
พี่ขอโทษ
เดี๋ยว พี่
เฮ้ยพี่ขอโทษ
เฮ้ยเสียงดังอะไร
ดูพี่แกดิพี่ใช่ผมกูบอกว่าถิ่นกู
ไอ้บอล
ดูดิ กูเปิดด้วย
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ไม่ตั้งใจ
กูเปิดด้วยไม่แกใช้ทั้งวันเลยพี่
อะไรเป็นไรเป็นไร
โอ้ยพี่เมื่อกี้ผมแค่ใช้แล้วแบบผมตบหัวน้องไปทีเดียวเองอะดูดิมันหันเลย
ไม่คือ แล้ว
เป็นไร
คือก็แก คือกูขอกินแล้วมาด่ากู
แล้วเป็นอะไรแล้วเป็นน้องมึงจะเถียงเขาทำไมล่ะก็ฟังก่อนดี
ก็กิน โอ้พี่เจ้าถิ่นมันเกินไปว่ะ
นั่งลงเลยนั่งดีๆเลย
อะไรวะ แล้วทำไม
เฮ้ยพอแล้วน้อง
เฮ้ยใจเย็น พี่ใจเย็น
แล้วรอบนึงอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ใจเย็นพี่
พวกมึงอ่ะพวกมึงสามตัว
แล้วทำไมต้องผลักวะ
เอาทำไมอ่ะเฮ้ยเป็น
ไม่พี่
เด็กแล้วแบบมาเถียงผู้ใหญ่
พี่ทีมทะเลาะกับเด็กอะพี่
ไม่เราเป็นเรื่อง
ดูดิ
ทะเลาะอะไรกันอะ
อะไรกัน
ไม่
ก็เมื่อกี้ผมใช้มันแล้วแบบมันจะกินขนมของพี่เสือผมตบหัวมัน
ไม่
ฟังก่อนนี่ฟังก่อนฟังพี่เขาพูดก่อน
รู้ว่ารุ่นใหญ่ก็เปิดทางให้เด็กรุ่นใหม่อย่างกูบ้าง
เออ
มือเก็บดีๆเขาเป็นรุ่นพี่
ดูดิพี่เมื่อกี้มันจะยิงหนังยางเลยผมแบบผมไม่ยอมนะผมบอกเลยเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ไม่เป็นเรื่องอะไรตอนแรกอะเรื่องจากอะไร
ก็มันจะกินแตงโมพี่อะผมตบหัวมันเลยเมื่อกี้บอกแตงโมพี่เสือมันกินไม่ได้
อะไรพี่เสือให้น้องมันกิน
ผมใช้มันเก็บของเก็บข้าวนิดหน่อยมันก็ไม่ทำมาถึงมันก็บอกผมใช้แต่มัน
เออค่อยๆคุยกันไม่มาอยู่บ้านเดียวกันตอนเนี้ย
อ๋อก็พี่เป็นพี่พี่ก็แค่ใช้นิดเดียวเนี่ยเก็บหน่อยเนี่ยเก็บโต๊ะ
ต้องฟังเขาบ้าง
ไม่คือแบบเกินพี่มาตบอ่ะ
รก แต่กูเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วมาถึงมันก็กินแต่ขนมอะเด็ก
ก็มันหิวพี่ เออแล้วพี่มาด่าอะไร
อ๋อพี่ดอกไปกูวะ
เป๊ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมผู้ใหญ่แล้วนะ
นั่งลงมาไปนั่งให้ดีไป
ผมตัวเปิดด้วยบอกเลยผมตัวเปิดด้วยสุรินทร์ถิ่นกูบอกแค่นั้นแหละ
นั่งคุยกันดี
เฮ้ย
พูดดีๆดิบอม
พูดดี
มึงตัวแค่นี้เนี่ยนะถิ่นมึง
พูดดีๆเราเป็นน้องนะพูดดีๆ
พี่ดู ตรงอะไรตัวพี่
ไม่แล้วอยู่ดีมาตบเรา
ไม่เป็นไร 31 ก็พอ
ไม่ว่าใครเป็นคนผิด
แล้วแม่แกใช้ผมไปซื้อขนม
มันนะผิดพี่พวกมันเลย
ไม่แกใช้ผมไปซื้อขนมแล้วผมขอกินด้วยแล้วแกก็มาตบผมว่าแล้วบอกว่าไม่ต้องกิน
พี่ทีมต้องใจเย็นพี่เป็นผู้ใหญ่
ไม่เราต้อง
เนาะ
สอน
เออ
มัน
ผมสอนไปแล้วไง
พวกเองก็ต้องฟังด้วยเวลาเขาพูดอะไรไม่ใช่ว่ามันอันนี้ใช้อารมณ์
ไม่ เขาไม่ได้พูดเขาตบเลย
มึงจะเถียง มึงจะเถียงทำไมเนี่ย
เขาตบเลยเขาไม่ได้พูดเขาตบเลยเขาตบแรงกว่า
ตบอย่างนี้ไหมล่ะ
เอาผมเสร็จเนี่ย
นี้ด้วย
มึงจะเอาไงวะ
เฮ้ย
พี่เหรอ
เปิดอะไรมึงพูดอะไรนะ
ใจเย็นพี่ทีมใจเย็นพี่
แล้วมึงมาตบกูทำไมอ่ะ
ไอ้บอมพูดดีๆ
เอาเป็นน้องกูตบไม่ได้ไงวะ
ไม่พี่เกินไปพี่เกินไป
พูดดีๆพูดดีๆ
ไม่กับข้าวก็เลี้ยงอะไรก็เลี้ยงไปตบแค่นี้พี่เสือมันตบพวกมึงก็ได้เลย
ไม่แต่อันนี้
แต่ไม่ควรไปตบน้อง
เออใช่
ไม่พี่ไม่ได้ไปตบมันมั่วมันกวนไงให้มันกวนไอ้ตัวการไอ้ตัวเบี้ยวเลยกูบอกเลย
เออใจเย็น ก็ใจเย็นก็ใจเย็นใจเย็นดิเดี๋ยวมันก็อันนี้อีกแหละอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยฟังก่อน
อ๋อพี่เกิน คือมาใหม่อย่าทำเป็นซ่า
โอ้ดูคำพูดมันดิพี่ดูคำพูดมัน
บอม
นะ
อย่าพูดอย่างนี้
มาใหม่แต่ทำเป็นว่าโอ้โหคำพูดใช่ปะ
เอาไงพี่
ไม่แต่พี่เกินพี่
ไม่ไหววะ ต้องมีเรื่องเลยต้องมีเรื่องไม่มีเรื่องนอนไม่หลับกูบอกเลย
ก็ปล่อยกันไปก็พูดไปก็บอกพี่ดิก็บอกพี่คุยดิไม่ใช่ว่ามาใช้นิสัยแบบนี้
อ๋อ
ไอ้ทีม
เป๊ ไม่ควรใช้
มึงก็อีกคนเนี่ย
เออ
ขอร้องแล้วนะจะเอาไงวะ
พอแล้วพอแล้ว
ค่อยๆคุยกัน
อย่านะอย่านะอย่าเปิดนะขอเลย
พอแล้ว เออใจเย็นไม่ได้ ไม่เอา
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่เกินมันเกิน
ไม่เล็ก
เป็นน้อง
อ่ะ
เป็นเจ้าถิ่นกูไม่กลัวนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวพี่เคลียร์พี่ให้
เดี๋ยวพี่เสือเย็น
ไม่คือเมื่อกี้แบบ
ไม่เองเชื่อพี่ไหมพี่ถามบอกเองเชื่อพี่ป่ะ
แต่
ไอ้ต่อยพี่เลยไหมล่ะ
ไม่แต่เขามาตบอ่ะแต่เขาเกินบางทีอ่ะ
ไม่พี่
แล้วทำไมไม่บอกพี่แล้วจะไปใช้กำลังเองได้ไงนี่บ้านใครบ้านพี่ไหมล่ะแล้วพี่เลี้ยงตัวเองมาให้เป็นอย่างนี้เหรอไปต่างคนต่างอยู่กันก่อน
พอนะ
ดูเดี๋ยวพี่มันกินแต่ขนมมันไม่เก็บอ่ะ
จะเข้าไปบอกมันก่อน
แล้วพี่ก็กินไหมล่ะ
เอากูกินกูก็
บอกให้หยุดไง
เออกินก็เดี๋ยวช่วยกันเก็บกินก็ช่วยกันเก็บไม่ใช่ทิ้งไว้ทั้งหมดอ่ะทุกคนอ่ะ
เออ
เออ
เป๊ะ
ไม่แต่คือเราเป็นเจ้าเขาเป็นแขกเข้าใจปะ
แล้วไม่แล้วพอไปทิ้งช้าก็บ่น
อ้าวบ่นไม่ได้ไง
ไม่ได้ซื้อก็ซื้อให้ทิ้งก็ทิ้งให้
อ่ะพอหยุดเลย ตอนนี้ไม่มีแต่คนอารมณ์ร้อนอีก เราเป็นเด็กเราก็ต้องฟังบ้าง
ถ้าพี่ไม่ห้ามผมใส่แล้วนะ
ใช่
เรื่องของเรื่องมันพี่ทีมโตแล้ว
ผมก็ไม่กลัวเหมือนกัน
แต่น้องมันใช้
แล้ว
มันมีเรื่องกับเด็กว่าวันเนี้ย
คำพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูก
แล้วพวกผมเป็นเจ้าถิ่น
น้องมันใช้คำพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกพี่มันคำพูดมันแรงไป
เออมันด่าผมมึงมาบ้านเมื่อกี้มันพูดเลยนะมึงมาบ้านมึงก็เปรี้ยวเลย
เออ เออพี่สอนน้องพี่ยังไงอ่ะ
เออไม่สอนน้องไงวะ
สอนให้เป็นคนแบบนี้อ่ะพี่
สรุปใครโดนด่า
พี่เนี่ยพี่อยู่กับมันพี่ไม่สอนมันไม่อะไรมันมา
เออ
พี่ก็สอนอยู่
ปีนเกลียวผมเนี้ย
ก็ใจเย็นๆถ้ามันผิดกูขอโทษไงก็ใจเย็นๆก็อย่าใช้ความรุนแรงกันก็คุยกันดีๆแค่นั้นเองมีอะไรก็เรียกพี่ดิ
เอาไปมึงเอาไปเฮ้ยใจเย็น
เอาเดี๋ยว
บอม
เย็น
เฮ้ย
บอกแล้วไงไปต่างคนต่างอยู่เลยกลับบ้านเลยไหมทั้งนั้นน่ะกลับบ้านก่อนทั้งนั้นน่ะนี่อะไรแป๊บเดียวเองเมื่อกี้เพิ่งถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วมาอะไรเนี่ย
พี่
ไม่ก็มันเกินพี่
แทนที่จะได้พักผ่อนแล้วแม่ง
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
ก็ดึกแล้วแล้วมาเสียงดังข้างบ้านเขาได้ด่า
พี่ถ้าปากมันแตกพ่อแม่มันจะว่าปะ
แล้วถ้าพี่แบบมีแผลกลับบ้านก็จะเป็นไรปะ
โอ้โหดู
เอาใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย30,000
อยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลย ปวดขี้ด้วยแม่งเล่นอะไรกันเอาเก็บไว้ดี
เดี๋ยว
เอา
เฮ้ยมันจะเอาอะไรวะเฮ้ย
เอาดิ
อ่ะมันจะเอาอะไรวะ
เสือพี่
เฮ้ย
พี่เสือ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอ้บอม
เป็นไร
หยุดดิไม่มีเรื่องอีกแล้ว มีอะไรขี้ไหมเนี่ยแม่งจะเข้าห้องน้ำไปแล้วมีอีกแล้ว โอ้พี่ว่าหญิงต้องคุมไปแล้วแหละ
ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้
ไม่เกินเมื่อกี้ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้แบบ
ไปนั่งนู่นเลย
ไปเข้าห้องไป
เมื่อกี้ผมเปิดแล้วเมื่อกี้
มันหาเรื่องพี่อ่ะเมื่อกี้มันหาเรื่องพี่อ่ะ
รอเข้าห้อง
ไปหยิบพามันเลยเข้าไปเลยไม่งั้นมันต้องอยู่นี่แล้วเว้ยทั้งนั้นอ่ะกลับบ้านแยกกันเลยทั้งนั้นอ่ะพี่เข้ามาแค่ไม่กี่วันเองอยู่เฉยพอทีมก็พอแล้ว
อะไรเธอไม่ไป
อะไรคนได้ไหมทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูต่อยแว่นแตก
เอา
ดูพูด
พอแล้วดิ
มันดูพูดมัน
พอแล้ว
เธอดูพูดมันดิ
ไปพอแล้วพอแล้วแยกกันเลยแยกกันเลย
ผมไม่ยอมพี่ผมไม่ยอม
ว่าไม่เปิดละ
ไอ้สัส
เป๊ะ
ไอ้บ้า มึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้ที่พอดิ
หัวเราะอะไร
แล้วก็เสีย แกล้งพี่เสือในบ้านพี่เสือครับ
จับมือจับมือ อ๋อ
นี่ โดน
ไอ้โดนหนักสุด
เฮ้ยอะไรอะไร อะไรเธอ
พอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ ผมใจเย็นว่าอยากลองไงเจ้าถิ่น
กูขี้ก่อนได้ไหม
ขอเวลาที่พี่เสือ
ไอ้เฮ้ย
ก็ แกล้งไปเรื่อยเจ้าถิ่นไง
ไม่แต่คือไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้ไง
เนาะปกติ
ปากเสีย
ต่อยแตกปะ
ไม่ต่อยหรอก
แบบว่า
กล้าต่อย
ใช่เหรอโอ้โห
เฮ้ยมีห้าวได้อยู่นะผมว่า
ไม่เมื่อกี้ทำไมพูดอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวกัน
อะไรนะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวกัน
โอ้ มาดิ
ไม่เกี่ยว ไม่อะไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไร
ไม่เอาหรอกหน้ากล้องเราไม่ทำหลังกล้องเอาเละเลย
นี่ ปวด
ยอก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 
พี่เสือรักเด็กพี่เสือรักเด็ก
ขอกล้องด้วยว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบ
ใช่ก็พฤติกรรมนี้ไม่ควรเลียนแบบ
คือถ้าเกิดว่า
อยากลองใจพี่เสือเฉย
ไม่เมื่อกี้ถ้าเกิดมันต่อยกันจริงผมต่อยหมดเลย
เออตีเหมือนกัน
โอ้ยอ๋อร่วมด้วยนะต่อยกันนี่เขาเป็นร่วมวงเลย
ก็แยกกันแหละ
อ๋อ
อาจจะเอาไฟฟ้ามาช็อต
น่าเสียอยู่นะเข้าไปกันแบบ
ไอ้บ๊อบฝากช่องให้พี่ด้วยพี่พิกกี้แป๊บ
ฝากช่องพี่เสือ
โอเคครับทุกคนนะครับก็ ฝากช่องพี่เสือมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็องค์หญิง Channel นะครับแล้วก็ P2TK อันนี้ไม่มีช่อง
โอ้เพิ่งจะถูกจับมือหน่อยมี
เอามีช่องนะ P2TK นะ
แล้วมีแล้ว
โอเคครับทุกคนนะครับก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยที่มาร่วมแกล้งพี่เสือนะครับนะใครแบบอยากให้ผมทำคลิปกับพี่เสืออีกนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยเดี๋ยวครบ 30,000 ไลค์แล้วทุกคนผมจะไปบุกบ้านในนนทวัฒน์ NT นะครับนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย